จากสถานการณ์การเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในจังหวัดสงขลา ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีจำนวนสูงถึงร้อยละ 21.51 ของประชากร โดยพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 49.18 มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายและมีฐานะยากจน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์และกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการที่เหมาะสมและมีคุณภาพเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดอีกครั้ง แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่ากลุ่มเป้าหมายร้อยละ 80 ไม่สามารถเข้าถึงการบริการที่จำเป็นตามสิทธิที่ระบุได้จริงและไม่เป็นธรรมอย่างที่กฎหมายกำหนดด้วยข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ข้อจำกัดด้านงบประมาณและบุคลากรทางการแพทย์ของหน่วยงานภาครัฐที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบัน ข้อจำกัดด้านระเบียบกฎหมายเขตพื้นที่รับผิดชอบและสิทธิการรักษาพยาบาลส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการ เกิดผลกระทบระยะยาวต่อภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลในการดูแลครอบครัวสังคมและประเทศชาติ
เมื่อเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงสาธารณสุขนะครับ แน่นอนครับโดยเฉพาะในชนบท นะครับด้วยฐานะเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนในการที่จะเข้าสู่ระบบสาธารณสุขไม่ว่าโรงพยาบาล ในอำเภอโรงพยาบาลในจังหวัดนี้เป็นเรื่องที่เข้าถึงยากครับ
ผมคิดว่าตัวอย่างของกลุ่มคนพิการก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราเห็นความเหลื่อมล้ำของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรครับ เรื่องของการเข้าถึงบริการ คนเหล่านี้ต้องวิ่งมาสถานบริการ ต้องวิ่งมาที่โรงพยาบาลมาหาคุณหมอมาหาเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีนัก ยิ่งซ้ำเติมเป็นถ้าพูดภาษา ที่เข้าใจง่ายก็เรียกว่าเป็นวงจรอุบาทมันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งมันต้องเรียกว่าตัดวงจรนี้ให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่ผ่านมามันมี ปัญหาเยอะแยะเลยครับ
นวัตกรรมศูนย์สร้างสุขชุมชน นับเป็นต้นแบบการพัฒนาศูนย์บริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์และกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการแบบครบวงจร เพื่อให้คนพิการและผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และยั่งยืน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ด้วยการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการที่เป็นแบบฉบับของตนเอง ประกาศแนวทางการดำเนินงานศูนย์สร้างสุขชุมชน แสวงหาหุ้นส่วนในการพัฒนาลงนามความร่วมมือ จัดตั้งศูนย์สร้างสุขชุมชนนำร่องในพื้นที่ สนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่เพื่อให้เอื้อต่อการจัดบริการและสนับสนุนเครื่องมือกายภาพขั้นพื้นฐานตามมาตรฐาน สนับสนุนกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการสำหรับยืม คืน ปรับวัตถุประสงค์รถพยาบาลฉุกเฉินที่ครบอายุการใช้งาน 12 ปี โอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้เป็นรถรับส่งกลุ่มเป้าหมายเข้ารับบริการในพื้นที่ พัฒนาและออกแบบหลักสูตร รวมถึงจัดอบรมผู้ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชน เพื่อสร้างศักยภาพให้ประชาชนในพื้นที่ในการดูแลกันเอง สนับสนุนค่าตอบแทนผู้ช่วยฟื้นฟูตามการให้บริการเป็นรายครั้ง แก้ไขเพิ่มเติมระเบียบข้อกฎหมายด้านกายอุปกรณ์ กองทุนให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ จ้างงานคนพิการโดยสถานประกอบการตามกฎหมายมาตรา 33 ให้ปฏิบัติงานประจำศูนย์ การเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในระบบบริการ การพัฒนาระบบฐานข้อมูลและระบบโปรแกรมศูนย์สร้างสุขชุมชน ระบบการยืม คืน กายอุปกรณ์ และจัดเก็บกายอุปกรณ์แบบ Zero Stock เพื่อลดข้อจำกัดด้านสถานที่ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2562 ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพได้สะดวก รวดเร็ว อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
จากการมีศูนย์ตรงนี้นะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางอบจ.สงขลานะคะ เราก็สามารถส่งคนไข้มารับบริการณจุดบริการตรงนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการที่ทางอบจ.นะคะ ได้สนับสนุนในเรื่องของการอบรมในส่วนของผู้ช่วยนักกายภาพนะคะที่ได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ในส่วนนี้เราก็ได้มีการผู้ช่วยนักกายภาพส่วนนี้ก็ได้มีการลงไปเยี่ยมบ้าน แล้วก็เจอปัญหาได้มีการปรึกษานักกายภาพนะคะ แล้วก็ส่งต่อมารับบริการณจุดบริการแห่งนี้ค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะคะมีนโยบายในการลดความแออัดของคนไข้ที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะด้วยการดำเนินการของอบจ.เองนะคะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือนะคะทำให้เราสามารถขยายการดูแลไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่ไปกลับระหว่างศูนย์กับบ้าน หรือการเยี่ยมบ้าน ที่จะให้จากโรงพยาบาลหาดใหญ่มาสู่ชุมชน ใกล้บ้านใกล้ใจค่ะ ก็คือลดความแออัดจากโรงพยาบาลศูนย์มาสู่ปฐมภูมิค่ะ
มารับบริการที่ศูนย์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
มีอาการดีขึ้นค่ะ อาการดีขึ้นค่ะ ผู้ให้บริการก็ใจดีค่ะ ตอนที่ให้ความสะดวกค่ะ ควรจะเปิดหลาย ๆ ที่ค่ะ เพราะให้ความสะดวกกับชุมชนค่ะ
มาที่เนี่ยจะสะดวกกว่า ไปที่โรงพยาบาลเยอะก็เข้ามากายภาพได้เลย มันทำให้เราสะดวกกว่ารวดเร็วขึ้น
ซึ่งในปี 2565 กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงบริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์ และบริการยืม คืนกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ เพิ่มขึ้นมากกว่า 100% ของการจัดบริการภาครัฐเดิม และภายหลังรับการบริการด้านการฟื้นฟู 80% สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงปกติ
เราได้งบประมาณจาก กองทุนฟื้นฟูอบจ.สงขลามาทำงานเนี่ยทำให้ศูนย์สร้างสุข ชุมชนแห่งนี้มีความพร้อมมากขึ้น ก็คิดว่าเราจะเติมเนื้อหาสาระความพร้อม และก็เป็นศูนย์สร้างสุขชุมชนสามตำบลที่ชาวบ้านมีความสุขมากๆเลยครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้วางแผนการพัฒนา ขยายศูนย์บริการให้ครอบคลุมทั้ง 16 อำเภอในปี 2566 เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเติมเต็มช่องว่างของระบบบริการ ด้วยการรวมพลังร่วมสร้างสุขชุมชน